ไปดูเรื่องของเกี่ยวกับญาติผู้ป่วยตามโรงพยาบาลบ้างนะครับขณะนี้ในปัจจุบันเนี่ยมีผู้ป่วยจำนวนมากที่ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล แต่ว่าหลายคนอาจจะลืมนึกถึงญาติพี่น้องที่ต้องมาเฝ้าญาติผู้ป่วยนั่นเองนะครับเพราะมารอดูอาการ ซึ่งก็มีจำนวนมากเช่นกัน และโรงพยาบาลแต่ละแห่งก็มักจะไม่สามารถรองรับได้ บางคนต้องหาที่พักใกล้ๆทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น องค์กรเอกชนนานาชาตินะครับจึงเริ่มสร้างบ้านพักพิงให้กับญาติคอยเฝ้าติดตามอาการผู้ป่วยอย่างหนักแล้วก็ใกล้ชิดครับติดตามจากรายงานของคุณศรีสุดาวินิจสุวรรณครับ
สองสามีภรรยาจากอุทัยธานีเดินทางไปกลับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี หรือโรงพยาบาลเด็ก อนุสาวรีย์ชัยกรุงเทพ เพื่อเฝ้าดูอาการบุตรวัย 3 ขวบ ป่วยด้วยโรคมะเร็งเซลล์เป็นเวลาเดือนครึ่ง โดยยังไม่รู้อนาคต ต้องมาอาศัยบ้านญาติที่สะพานใหม่ เพื่อจะได้ดูแลลูกได้อย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นหนึ่งในหลายครอบครัวที่ได้รับโอกาสเข้าพักในบ้านพักพิง สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่พักให้กับญาติผู้ป่วยวิกฤตยากไร้ ที่ต้องเฝ้าอาการไข้ตลอดเวลา และยอมรับว่าตลอดเดือนครึ่งเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางมาเฝ้าอาการลูกแล้วหลายพันบาท
ที่ได้เลือกเข้ามาอยู่ใกล้ๆ
ก็น้องเขาอาการหนักแล้วค่ะ ก็อยากให้พ่อแม่มาอยู่ใกล้ๆน้อง
ตอนนี้รู้สึกได้อยู่ใกล้แล้วรู้สึกช่วยจิตใจเราได้ยังไงบ้างไหมคะ
ก็ดีขึ้นนะทุกทีแบบอยู่บ้านป้าก็นอนผวาโทรศัพท์จะดังหรือเปล่า กลัวน้องเขาเป็นอะไรไปอีกแล้วก็มาไม่ทัน เมื่อครั้งที่แล้วกลับไป4 ทุ่ม ก็ยังไม่ทันได้นั่งยังไม่ทันอะไรเลย คุณหมอก็โทรมาบอกว่าน้องแย่ก็ต้องนั่งรถกลับมาที่นี่อีก
องค์กรเอกชนได้นำแนวคิดการสร้างบ้านพักพิง ที่ทำแล้วในกว่า 300 หลังทั่วโลก เปิดให้ญาติผู้ป่วยเรื้อรังที่จำเป็นต้องเฝ้าไข้อย่างใกล้ชิด เข้าพักโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ภายในบ้านมีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกที่สำรวจจากความจำเป็นของผู้มาเฝ้าไข้ ที่พักรับรองได้พร้อมกันครั้งละเกือบ 30 คน แบ่งเป็นห้องพักรวมหญิง 15 เตียง ชาย 3 เตียง และห้องพักเดี่ยว 2 ห้อง ห้องครัว ห้องพักผ่อน ห้องซักผ้าตากผ้า ทำให้ญาติผู้ป่วยไม่ต้องกังวลกับการหาที่พัก แต่การเข้าพักจะต้องผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการบ้าน มีผู้อำนวยการโรงพยาบาล แพทย์ พยาบาล ร่วมพิจารณาตามความวิกฤตของอาการผู้ป่วยและความจำเป็น
ทางหอผู้ป่วยเนี่ย จะเป็นคนคัดเลือกครอบครัวที่เข้ามา โดยที่เราจะมีการกำหนดกฎเกณฑ์ของครอบครัวที่จะสามารถเข้าพักได้ ยกตัวอย่างเช่น ครอบครัวที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลย ก็คือครอบครัวของน้องที่อยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิต นะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่มาจากต่างจังหวัด ห่างไกลจากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย100 กิโลเมตร เป็นต้นไป
ทั้งนี้จากการสำรวจพบว่าญาติผู้ป่วยจำนวนมากยังต้องการหาที่พักเวลารอเฝ้าไข้ ปัจจุบันมีการนอนรอค้างคืนภายในโรงพยาบาล นอนใต้เตียงผู้ป่วย หรือหาที่พักโดยรอบโรงพยาบาล ที่เปิดให้พักคืนละ 50 และ 120 บาท หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเรื่องนี้ริเริ่มเป็นสวัสดิการสังคมให้กับประชาชน อาจจะช่วยลดความเครียดสำหรับญาติที่ต้องเครียดจากอาการไข้ได้ศรีสุดาวินิจสุวรรณสำนักข่าวไทย รายงาน